ครับวันนี้พบกับเจสันทีเกมซ่าทันใหม่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้โปรแกรม Movie Maker ตอนแรกก็เปิดโปรแกรมกันเลย ก็เปิดก็ไปเลือกภาพได้ที่ อันที่3จะเลือกกันเลย สมมติเอารูปนี้ก็กด import นะก็ เลือก เพลงก็กดอันสุดท้ายเลย audio แล้วผมก็เลือกมาแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะเอา รูปมาวางเลย รูปวางเป็นอันนะครับ แล้วก็มาวางต่อๆกันเลย ก็อันนี้มาต่ออีก นะครับ ถ้าจะให้มันยาวๆก็ยืดนะครับ ผมขอยืดตั้ง3เดี๋ยวพักสักครู่ ก็ได้ครบแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะเสริมแบบ เอฟเฟกต์ก็กดไปได้โชว์นะ โชว์แล้วก็กดนี้อันที่2วิดีโอ ผมก็จะเลือกอันนี้ไป แล้วก็ใส่ช่องนี้ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป กดเลือกเอาอะไรเนี่ย วางใส่เข้าไป ใส่ไปแล้ว ผมขอแค่นี้แล้วกัน ก็เราก็จะมาฟังกันเลย นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเอฟเฟกต์มาแล้วเมื่อกี้
เป็นตัวจริงอย่างเขานั้นหรือที่จะทำอะไรแล้วต้องยอมทุกอย่างหรือเป็นคนรองอย่างฉันใช่ไหม
เอฟเฟกต์มาอีกแล้ว
ที่เธอทำอะไรก็ได้ทำ คนมาทีหลังไม่ต้องพูดอะไรเสียใจไปก็เท่านั้น หากมีน้ำตาก็ให้หันหลังไปอย่าให้ใครรู้ว่าเราเจ็บ
ก็เพลงเดี๋ยวผมจะเพลงเลือกเป็นเพลงนับได้ 2นะ นี่เป็นเพลงอะไรจะเลือกอะ
ยอมเป็นวัวเป็นควายให้เธอใช้มาเท่าไร
โอ้ อะไรเนี่ย
ยอมเป็นทาสรับใช้ ให้เธอเป็นนายในใจฉันเมื่อน้ำใต้ศอกมันไหลออกจากตา มันไหลลงมาอาบท่วมหัวใจ
เอฟเฟกต์เมื่อกี้มาแล้ว
ไม่เคยจะยอมให้
นะครับ ถ้าใครอยากให้มันลอยขึ้นมาก็กดอันแรกเลยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ผมอยากให้มันซูมออกอ่ะใส่เข้าไปครับ แล้วผมอยากให้มันซูมเข้าใส่เข้าไป แล้วก็เรามาลองเล่นกันเลยนะครับ เรามาดูกัน เดี๋ยวฮะมันก็จะซูมเข้ามาเรื่อยๆซูมเข้ามาเรื่อยๆ อันนี้ซูมออกนะ ผมเลือกซูมออก
เป็นตัวจริงอย่างเขานั้นหรือที่จะทำอะไรแล้วต้องยอมทุกอย่างหรือเป็นคนรองอย่างฉันใช่ไหม
เราก็พอแค่นี้ก่อนนะ
ที่เธอทำอะไรก็ได้
ก็ถ้าเซฟเนี่ย เราต้องเลือกไปที่ไฟล์ นะครับ แล้วก็กด save movie file แล้วก็กด next แล้วก็เลือกได้ตามที่เราต้องการ แล้วเราก็กดชื่อ ก็เลือก อันนี้แล้วกัน in แล้วกัน ผมตั้งเป็น in นะครับ แล้วก็รอไป จนกว่ามันจะเสร็จ แล้วพอเสร็จแล้วเราก็จะเปิดได้ดูกันเลยนะครับ ผมเซฟไปที่ไหนดีแล้วก็เพลง นะ อันนี้ใช่เปล่า ดูแป๊บนึง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
รอง
แต่อันนี้ผมทำไว้ที่หลังแล้ว
อย่างฉันใช่ไหม ที่เธอทำอะไรก็ได้ทำไม่เคยจะยอม
รูปอาจจะไม่เหมือนกันนะ
ไหลออกจากตามันไหลลงมาอาบท่วมหัวใจ ต้องยอมให้เธอเมื่อน้ำใต้ศอกมันไหลออกหมดใจ เหลือเพียงร่างกายที่ไร้วิญญาณ ต้องทนต้องทรมาน
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ
ต้องคอยแอบเก็บอาการที่น้ำใต้ศอก ต้องทนต้องทรมาน ต้องคอยแอบเก็บอาการที่น้ำ
แล้วก็ขอจบรายการไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ